รุ่น จำได้บ่พี่น้อง ผู้ใดเคยเล่นรถนี่ นิ่มดีเด้อ เด้อ สุดยอด สุดยอดเด้อ มือเอกอีหลีว่ะ รุ่น 45 เด้อ L45 เด้อพี่น้อง รุ่น 45 เด้อบัด พาพี่น้องมาเบิ่งหลายรุ่นแล้ว บัดนี้มาเบิ่งรุ่น 45 แล้วบัด มันกำลังแต่งหน้าดิน ก็สิมาเบิ่งเพิ่นไถแล้ว เพิ่นสิได้ไถบ่บุญ เฮาถ้าเบิ่งต่อไป มือเอก มือเอก มือเอกเด้อ ได้มือเอก สบาย สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งมือเอกในบ้านขับรถเด้อบัด เนี่ย ก่อนสิได้เป็นมือเอก เพิ่นมีรถก่อนหมู่เด้อพี่น้อง รถรุ่นเก่าเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องก็เห็นว่ารุ่นนี่ เพิ่นเจียดดีดีสมัยตะกี้ เพิ่นเจียดดีดี เพิ่นมีก่อนหมู่ เพิ่นเจียด เพิ่นเจียดงามคือหยังเด้อ เพิ่นเจียดงาม เพิ่นเฮ็ดงาม เพิ่นเฮ็ดงาม มันแต่ตะกี้บ่มีรถเจียดไฮ่เจียดนาน่ะ เพิ่นมีเพิ่นนี่ออกมาก่อนหมู่บัดนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นก่อนหมู่ในบ้านพี่น้อง นี่ นี่เด้อพี่น้อง รุ่น จำได้บ่พี่น้อง ผู้ใดเคยเล่นรถนี่ นิ่มดีเด้อ เด้อ สุดยอด สุดยอดเด้อ มือเอกอีหลีว่ะ รุ่น 45 เด้อ L45 เด้อพี่น้อง รุ่น 45 เด้อบัด พาพี่น้องมาเบิ่งหลายรุ่นแล้ว บัดนี้มาเบิ่งรุ่น 45 แล้วบัด มันกำลังแต่งหน้าดิน ก็สิมาเบิ่งเพิ่นไถแล้ว เพิ่นสิได้ไถบ่บุญ เฮาถ้าเบิ่งต่อไป ติดตามไปเรื่อยๆ เลย ทุบท่อติ นี่ท่อ นี่ท่อ รุ่น 54 นิ่มดีนี่ เพิ่นขับรถยอมรับอยู่ฝีมือดี รถก็เฒ่าละ คนก็คือกันกับรถละเด้อพี่น้อง <laughs> รถก็เฒ่า คนก็อายุหลายแล้วเด้ แต่เพิ่นยังแข็งแรง เก็บบิดดังปังปังอยู่ว่านั่นเด้อ เกียดเรียบดีคือหยังเด้อ ท่อ โอ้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  <laughs> บืนขึ้นไปได้เฉย เจ๊กเดี๋ยววะ เฮ้ย ไปทางไหนได้ เว้ย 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 เอ้าเศร้าตี เศร้าตีพักตี
บ่เท่าแล้ว
อ๋อ
ถามว่ามือไหนไปเล่าไปนำ
เด้อ คัน 45ไทยเนาะคัน45คันนี้50รถเฮียนเดียวกันเด้อพี่น้องอันนี้ก็เบ้าหมีล่ะอันนี้ก็เบ้าหมี นั่นรถมัน ลูกเพิ่นเฮียนเดียวกันนี่ล่ะ โอ้ คักคักคักโอ้ เด้อพี่น้องนี่ล่ะ45 45รุ่นเก่า สมัยเก่า คนก็รุ่นเก่าเลยนี่ ถ้าเบิ่ง45ได้บ่เด้ ไถนาแล้วกันกับเบ้าหมีล่ะเพิ่นเป็นเฮียนเดียวกันเนาะ เพิ่นมีรถสองคันล่ะนี่คันเก่าเพิ่น ไปเลย เลยเลย โอ้ยมันแจนเนาะบ่เข้า โอ้โห มันบ่เข้าตัวนี้ มันแห่คักตัวนี้ ชม45นะครับ45อยากได้อยากได้เด้จักกี้เห็นเพิ่นขับรุ่นนี้ล่ะ แต่มันบ่ทันมี36พุ่นล่ะ แต่36บ่ทันออกมามีรุ่นนี้มันฮะ มีรุ่นนี้ โอ้ยไงทวนๆแล้วบัด <laughs> ไงทวนๆเลย เด้อพี่น้อง รุ่นเก่าเด้อ ไปสู้ๆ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  เพิ่นเจียดได้เพิ่นเจียดดีดีจนเพิ่นเป็นมือเซียนนี่ดีว่ะจักกี้เพิ่นอยากจนอยากได้วะ พอดีกับ36ออกมา36ออกรุ่นเก่าออกมาก็เลย พาก็เลยไปซื้อนั่นล่ะก็เลยไปซื้อมาช่วงนั้น ก็แต่ไฟเฮ็ดทยอยทยอยออกมาแล้วมันบ่ โอ้ยมันแกนเนาะ มันแกน มองได้แกนเบ้าหมีว่าไถเบ้าหมีสิไม่เจ้าแล้วเนาะเบ้าหมีจะควบเนาะ พูดว่าขูดขูด <laughs> รถกระเท่าดินกระแจน รถขับกระใจดีเนาะ ขับใจดีซะแล้วบัดนี้ ขับกระใจดี ดินกระแจนเต้นละโอกละโอกเอาเพิ่นคือเก่งแท้ขนาดเพิ่นอายุหลายเด้อ เพิ่นยังขับรถได้เฉย เพิ่นบ่เกี่ยงงานเนาะอีหลีว่ะ มันเก่งอีหลีว่ะ 36ผ่านหา เฮ้ยบ่แม่น36 4นี่เด้ นี่เด้อ 45 45 รุ่นเก่า เอ้ยมันแก่นเนาะ เด้ เออ เนี่ยมันแก่นซั่นแล้ว มันแก่นแล้วเขาให้อีเฒ่าแล่นซั่นแล้ว บ่าวหมีเอา บ่าวหมีเอาพุ่นแล้ว เอาให้บ่แก่นพุ่นตัว <laughs> อันนี้ขัวหมดแล้ว ไม่ออกอันนี้ขัวแล้วเด้อ นี่ ออกอยู่หัวมา เออจัดจัดจัด จัดไว้เนาะ แห้งไว้เนาะ แห้งไว้เนาะแห้งไว้เนาะ แห้งไว้ครับป๊าด อีเฒ่าบุกงานหนักเลยอีเฒ่า <laughs> แห้งไว้หลายเอ้ย เอ้ยพูดอ่ะ <laughs> โอ้ อีเฒ่า อีเฒ่าบุกงาน นั่นท่านนั่นก็เบ้ามี <laughs> แต่หน้าตกเดียวกันแต่ไถคนละงานนะตั้งแต่ดินซุ่มนี่ว่ามีหลักไถผู้เดียวนะ เออ ตั้งแต่50แรกของเบ้ามี ตั้งนี้ลูกพี่ใหญ่เพิ่น ลูกพี่ใหญ่เพิ่นไถอีเฒ่าไถอีเฒ่าไถอีเฒ่าเก่า45 ครับ ดูมาเลาะแหกันโอ้เหลี่ยมตาได้ไปท่าน ไปทางนั้น50ทางนี้45เอ้ยจัดจัดจัดวู้ หะดินจัดจัดเลย เอ้ยหญ้าตายดีไปยังไรหญ้า หญ้าสิตายดีครับอยู่นี่ โอ้ไงง่องเลย มันนี่ดินซุ่มแล้ว ลุยลุยลุย45รุ่นลุย45รุ่นเก่ารุ่นเก่า คนก็เก่ารถก็เก่าแล้วนะ สุดยอด แห้งไว้ ตาดิมาทาง ก็เจียงเจียงเจียง <laughs> แน่นอนนี่เดียว งานทางนั้นใกล้สิแล้วแล้ว ทางนี้ ตากันตา โอ้จัดจัดจัด <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่ง45รุ่นเก่า <laughs> มันจานมันขูดบ่ได้มันก็ได้ทำนี่ล่ะเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขายหญ้า บัดนี้บัดเลาะ บัดเลาะ สิว่านแล้วมันสิมาไถอีกเด้อบัด นี่เพิ่นขูดให้หญ้าตาย แต่ผมมีรถสองคันเนาะพุ่นคันหนึ่งบ่มีครับ รถหลายคัน ถ้าเป็นยังดูมันไถอยู่ แต่เป็นผมมาไถแล้วแห้งกว่านี้เนาะ เยี่ยมตา นี่เบ้าหมี เบ้าหมีไถหลอกกันเบ้าหมีบ่ไถหน้านั่นวะ เบ้าหมีบ่ไถหน้าเจียนวะ ให้ลูกพี่เพิ่นไถวะ เอ้ยหัวดีเด้อเบ้าหมีเนี่ย น้ำเบิ่งเบ้าหมีเฮา เอ้ยไถเบิดมือเบิดเว้นสูบยาอีกตั้งหาก มื้อนี้รถเพิ่นมีสองคัน มาเบิ่งทั้งสองคันเลยล่ะบัดนี้ ที่ของเบ้าหมีนี่50ผ่านหาเด้อพี่น้อง50แรงแต่เป็นผ่านหา ว่าเป็นผ่านหกเด้อ50แรงคันนี้ คันนั้น25หันก็หาผ่านคือกัน ผ่านหากัน มันเริ่มแห้งมันสิบัดมันก็สิไถมอนจนไถดีจน แต่ว่าผ่านหา50ก่อนสิไถลมคือกันลมดีวะลมดี บ่คือผ่านหกผ่านหกก่อนสิไถตั้งวะ แต่ว่าก็ไถดีคือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ไถดีคือกันทั้งสองผ่านนั่น แต่ไปมักไปมักมันนั่น เฮ้ยเก่งเก่ง เฮ้ยบ่ได้ยินเนาะ กาหน่อย <laughs> กาหน่อยกาหน่อยเบ้าหมี กินเอ็มร้อยไปมานี่กินเอ็มร้อยไป ไม่ได้ยินอีกละเฮ้ยหาเว้ย ยำตาได้พี่น้องยำบ่ พยายามสิบ่ให้มันยำตามันเป็นสะท้อนแสงอยู่ไม่ยังอยู่ ขี่รถพ่วงน้ำคันหน้าน้ำเลยแล้วเนาะมันแดดร้อนทั้ง มันยาวเนาะ ค่อยสิให้พี่น้องได้เบิ่งคักๆจ้าๆน้ำเบิ่งคักๆเลย บัด สี่หาบอกให้เพิ่นไปไถกันจัน ท่านลองไถดีๆเบ้าหมีมาไถผู้เดียวเอ้ยเฮียนเดียวกันเอาเจ้าไดนะ <laughs> เด้อพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งรถที่45เด้อ45รุ่นเก่าคนก็รุ่นเก่าละครับ ใจดี พามาเบิ่งซำนี้เด้อพี่น้องเด้อบ้าหมีกับพามาเบิ่งน้อยเจ้า
ว่ามันบ่เขา
แจนไว้เนาะ
โอ้ย
โอ้ยแห้งไว้เนาะ จะว่าไถสิว่าเขาอันแม่นภาษาว่าอันฝนบ่ตก ฝนบ่ตกข้าวเดียวเอาหมู่บ้านมาก่อนเจ้าก็ไถอัน มือตุลุยตุลุยต้มอยู่เนาะ
วานไปไถพูนหลังวัดป่าพุ่น
อ๋อ ว่านไถหลังวัดป่า อ๋อ สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาเล่นน้ำเบ้าหมีมาเบิ่งเบ้าหมีไถนาไถนาเจียนนะ <laughs> สุดยาเบิ่งแต่เบ้าหมีไถนาขี้ตมลุยตมลุยโคน มื้อนี้เบ้าหมีเอารถคันใหม่มาเด้อพี่น้องรถ50เด้อรถ50แรง สวัสดีเด้อเบ้าหมีสวัสดีเด้อ เบ้าหมี สวัสดี เอาหางมาลงติบัน
เอาย้อนผ่านหลัง
ยอดหวานหลังมันไหวว่าเขาจ้ะ ว่าเอาไปมือนั้นมันมือตุลุยตุลุยแล้วขี้ต้มติ แต่มื้อนี้จะได้มาบ่เขาเนาะ ตึงเด้อเด้อ หน้าหอมเดียวกันน่ะ ดินอันนั้นซะแล้วดินท่ามดินอันนั้นซะแล้ว
เลี้ยงน้ำเอาเบิด
เปียงน้ำออกมันแห้งทั้งงัวมายำนะงัวกินหญ้านะงัวไล่ทุ่งเพิ่น เด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนหลอกออกหลอกออกแล้วบ่มี เพราะว่ามันกล้ามมันแห้งเด้อบัดนี้ ขี้ตลกตกเตก มื้อนี้บ่าววีเอารถ50แรงมาเด้อพี่น้องมื้อ นี่50แรง นี่เด้อ
ทุกคัน
ฮะ
ขับทุกคันทุกรุ่น
<laughs> เออ โอ้ดอกยางตุปุติปิดีดี <laughs> มื้อเช้ารถ โอ้ เออแม่นละมื้อเช้าเนี่ยรถตาลาน จมวะ
อยู่ไส
หน้าโคกจ้ะ หันยุยยุยลงข้าวเดียว <laughs> ดอกยางบ่มีแต่ไหนบุ
ร้านไหนเลยเนี่ย
ไปว่า รถตาลานนี่ไหม
ร้านสุกอะ โอ้คือสิดอกยางบ่มีรถใหม่แม่
<laughs> ก็รถไม่ดอกยางหนามันเหมือน <laughs> เล่าไป
เอาอัน49แม่
ก็นั่นละ
คือสิเบิด
หมดเลยว่ามือตุลุยตุลุยลงพุ่นแล้วจะว่าติดพุ่นแล้วรถตาหมานเราไปดึงขึ้นน่ะ รถไว้รุ่นหมานเราไปเออ
คือหัวเขาออกอยู่เนี่ย
บ่รู้กันมันหมดเด้มันหมด
คือสิเบิดไว้แท้
เล่าไปเปลี่ยนมันบ่มีเปลี่ยนเล่าเลยแกขึ้นมาเราเลยได้ใส่อันเก่าใส่อันเก่าไถมันเลยมาติดมื้อเช้าเด้
คือบ่ยางเปอร์เซ็นต์โลด
พุ่นแล้วแปลวอยู่ไกลพุ่นแล้วก่อนแปลว
โอ้เนาะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีลองเบิ่ง ปรับแล้วมันตกเขาหรอกครับว่า ปรับได้ดินแจ้นคักแล้วเจ้าอ่ะ
เขาก็บ่ไถแม่มันแล้วให้นี่
เด้อไปไถให้พุ่นแล้วลกไปให้พุ่นให้สา
ให้
ลองเบิ่ง เออมันแจ้นพุ่นเนาะ
ไปลงไปไถให้แม่ออกก่อน
เออ เอาให้ดีก่อน เออ บ่าวหมี เอารถเจ้าของมาเองเลยมื้อนี้หน้าบ่าวหมีเองเลย อันตอนรถที่17เพิ่นจ้างมาเพิ่นจ้างไถ เล่าเลยมาไถให้เพิ่นอันนี้มันรถเพิ่นเองหน้าเพิ่นเองเด้อบัด เข้าบ่ ชมชมชม เข้าแล้วเข้าแล้ว ว่าเข้าปานใดวะเพื่อนนึกว่า เข้าอยู่เข้าอยู่ ขวดขวดทำนี่เลยยาตายดีอะ เออ เต้นแล้วว่าตึ๊บตับตึ๊บตับแล้วบ่ได้ <laughs> แกนได้บ่เออ ไงหินแล้ว ฮะ เออไปท่านไปพุ่น บ่ไถไปแล้วสิไปไถพุ่น ไถยากบ่ ไถยากบ่ให้ไถยากบ่
ง่าย
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ฮะ8 ไร่ที่ให้เนี่ย อู้ ไปสิแล้วแล้วโอ้เก่งเก่งครึ่งแล้วครึ่งนึงแล้วเนี่ย ให้เดี๋ยว8 ไร่
ไอ้แล้วพร้อมกัน
เออโอ้จับ2 3 2ห้อง
อะไรแล้วพร้อมกัน
โอ้ยัง อย่าสู้กำลังติด <laughs> เออกินเอ็มร้อย เอ็มร้อยยาชูกำลัง คักคักคัก
ร้อยเอ็มร้อย
เออเอ็มร้อยยาชูกำลัง โอ้เผาหัวอีก
ฝา
เผาหัวอีกว้ายการเผาหัวอีก
เอาก็เปิดฝาตัวเราก็เปิดเจ้ากินได้
จึงจึงจึง ให้นี่8 ไร่ปลา โทษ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  มาลงโคกเชียกแล้วนะ น้ำเบิ่งกันครับก็เด้อ หน้าดิตมไม่ต้องคล้องงัวแล้วมาลงโตกเก่งอยู่ เออ มอนดีอยู่ ไอ้มอนดีอยู่เลย น้ำแห้งเมื่อหรอ แห้งไว้อยู่ น้ำก็ได้ มันได้ว่าแห้งก็จะหังดูหังดูมันดู กล้ามแน่บ่กล้ามแน่แห้งแน่บ่แห้งแน่ คืออืดจ้ะ ถือบ้านนั้น หมักขี้เมา หมักขี้เมาเฟียนต้น ผานงัดเปิ้น โอ้ยไงหินหินออกมาตั้งนี่ โอ้สิ คือสิบ่อันไปตลอดรอดฟังถึง8 ไร่เลยเด้อพี่น้อง ก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งพอเป็นสังเขปพอเป็นสังเขป ไอ้นี่8 ไร่พะนะ เออทางนี้แข็งเนาะ โอ้ดีดินแข็ง นี่ดินแข็งแล้วนี่ ก็บัดลงผลผุดีอยู่ ขนาดพุดแค่นึงเหรอเนี่ย มันยังแข็งมันยังแก่นอยู่มันน่าจะผุกุ้ยย้อยกุ้ยย้อยขึ้นเนาะ มันตกมาใส่ดินแกบซะแล้วไถแล้วนะ ความหมายของมัน พามาเบิ่งบ่าวหมี50แรงเด้อพี่น้องไถนาเพิ่นเองล่ะมื้อนี้ ไถนาลาวเองล่ะ เป็นหยัง เป็นหยังคืออึกอักอึกอักบัด โอ้มันเป็นตม มันบ่ไป โอ้หม้องนี้มีน้ำซั่น น้ำ นี่น้ำพันมอนวะ น้ำพันมอน โอ้นี่นาให้บ่ใหญ่8 ไร่ จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามาเบิ่งพอเป็นสังเขปซื่อๆดอกบ่มีหม่องยากปานใด เพราะมันแห้งคักหลายมันแห้งแล้ว มาอัปเดตหน้าแห้งก่อนว่ามันอัปเดตหน้าแม่น้ำได้บัด ไถหน้าแห้งก่อนผู้ใดมันไถ ผู้ใดกัดอีก3 มื้อต่อไปคือสิไถบ่เข้าดอก มันเป็นดินอัน มันเป็นซ้ำมันเป็นดินท่าม ไม่ที่แข็งมันเถอะ จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ